ในวันสำคัญทางศาสนาแบบนี้ ถ้าเราไปที่วัด หรือที่ที่มีการปฏิบัติธรรม มีการรวมตัวของคนจำนวนมากๆเราจะได้คลื่นจิตพลังงานสีขาว ของหมู่ผู้คนที่เข้ามาด้วยจิตใจสงบสันติสุขร่าเริงเบิกบานและเป็นบุญ ภาษาอังกฤษเราเรียกสิ่งนี้ว่า collective consciousness จิตสำนึกมวลรวม มันเป็นพลังงานจากคนหนึ่งแผ่ออกไปรวมกับอีกคนหนึ่ง แล้วก็ขยายขอบเขตไป ทำให้เราได้พลังงานนั้นด้วยแม้ว่าใจเราจะไม่สงบก็ตาม มันมีข้อดีอยู่นะครับ ถ้าไปร่วมได้ก็ไป แต่ถ้าไปร่วมไม่ได้ทำยังไง ก็ไม่ต้องไป และใช้บ้านเราห้องพักของเรานี่แหละเป็นสถานปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านอธิษฐานขึ้น อย่างวันนี้เนี่ยผมก็ใส่ชุดขาวที่บ้าน แต่ว่าไม่ได้ไปข้างนอกนะครับ ไม่ได้ไป เพราะว่า ติดลูกน้อยก็ใช้บ้านนี่แหละเป็นที่อธิษฐาน เหมือนเป็นวัด สวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมก็อยู่ในพื้นที่บ้าน แล้วก็ ผมจะมี MP3 ธรรมะ เป็นบทธรรมวัดเช้าธรรมวัดเย็นเนี่ยวันพระใหญ่ก็จะเปิดนะครับ เปิดวางไว้ให้เทวดาฟัง ที่บริเวณหิ้งพระ ท่านเทวดาก็จะมาฟังแล้วก็ ก่อนแรกเขาก็จะเข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่รู้เขานะครับแต่ว่าพอเราเปิดบ่อยๆเข้า มันก็คงจะแผ่พลังงานไปทำให้จิตใจของเทวดาเหล่านั้น มีสันติสุข และเขาก็จะมีคลื่นจิตเดียวกันกับเรา ก็มีคลื่นจิตเดียวกันกับเราก็ง่าย คุยภาษาธรรมะคุยภาษาวัดป่าเดียวกันมันก็ง่ายปกครองกันง่าย นั้น อย่างที่เราไม่ได้อะไรเลยนะก่อนออกจากห้องพักนะครับที่ทำงานเปิด YouTube MP3 หรืออะไรก็ได้ทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยกลับมาก็ค่อยมาปิด ทำแบบนี้นะครับในวันพระเนี่ย โดยเฉพาะวัน15ค่ำนะครับหรือว่า8ค่ำเนี่ย เราทำแบบนี้ไว้ เราลองดู3เดือน6เดือนเนี่ยบ้านเราจะร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้น เราจะเห็นว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้นะเป็นพลูด่างหรือว่าเป็นต้นไม้กระถางเล็กๆที่เรารดน้ำอยู่ในขอบเขตของบ้านนั้นนะมันจะออกดอก มันจะออกดอกมันจะโตเร็ว นะครับเขียวนะ โดยที่ไม่ได้ต้องให้น้ำให้อะไร แล้วก็คน นะในหอพักในอะไรนี่ผมเป็นหอพักเนี่ย ก็จะ รักสามัคคีกันไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไม่มีปัญหาขโมยขโจรไม่มีอะไร เทวดาก็ดูแลรักษาดี แม้เทวดาบางกลุ่มเราเขาจะไม่ได้ชอบธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็เป็นเทวดาในศาสนาอื่น ถือลัทธิเดียทีอื่นมา แต่เขาก็ให้ความเกรงใจ ให้ความเคารพให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติ เพราะว่ากระแสของธรรมนี่แหละ มันก็เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเทวดาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลองทำดูนะมีแต่สิ่งดีๆไม่มีข้อเสียเลยครับ